สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาครับ ก็ได้อาหารอีสาน เมนูอีสานอีกแล้ว เป็นตั๊กแตนครับ มันก็หลายอยู่ดอกครับ แต่ว่าเอามาส่ำนี้กินผู้เดียวครับ เรากินผู้เดียวบ่อยากเอามาหลาย เอามาหลายก็ฆ่าหลายนะ <laughs> ก็ย้านอยู่ครับ ย้านบาป แต่ว่าก็อยากเด้ เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวกรรมวิธีการจัดการรอบแรกก็บ่ต้องเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวหาให้มันแล้วๆก่อน ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง หลังจากลวกได้แล้วสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับเด้อ ครับ หลังจากที่เราจัดการเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เราก็เอามานกน้ำเย็น <coughs> คือบางคนเพิ่นก็บ่ลวกนะครับเนาะ แต่ว่าผมนี่สิถือว่าต้มเอาเลย เอาจนแดงพู้นล่ะครับ ต้มฆ่าเชื้อนำ มันเป็นตั๊กแตนของญี่ปุ่นครับ อยู่ญี่ปุ่นหลายหลาย เพิ่นเห็นเราไล่เก็บตั๊กแตนนี่ เพิ่นพากันเฮ็ดหน้าย้าน ว่าคนไทยคือกินแปลกแท้ว่าซั้น ฮ้วย สูบ่รู้จักหม้องแซ่บตั่วนี่ว่า ซั้นดอกหวา ครับ หลังจากที่ผึ่งให้น้ำเพิ่นสะเด็ดจักหน่อยแล้ว เราก็นำมาเวฟครับ บ่ทอดเด้ สูตรผมนี่บ่ทอดครับ แต่ว่าคันไผบ่มีไมโครเวฟก็ทอดได้ปกติครับ อันนี้ผมใช้ไมโครเวฟสูตรเด็ดครับ ค่อยบ่อ้วน เราสิตั้งเวลาไว้ที่ 2 นาทีครับ ยกแรก ยกแรกก็คือ 2 นาที แล้วเราจะค่อย <coughs> แล้วเราก็สิมาใส่เครื่องปรุงนะครับเนาะ ครับ หลังจากครบ 2 นาทีแล้วนะครับ เราก็เอาออกมา โอ้ ฮ้อน ก็มีเกลือ รสดีครับ แล้วก็ผงชูรส มักหลายแม่นผงชูรสครับ คันแม่นม่าข้าวใส่ได้ก็แม่นสิใส่ฮอดม่าข้าวพู้นล่ะ แล้วก็ตั้งเวลาไปอีก 2 นาทีครับ เดี๋ยว 2 นาทีแล้วเรามาเบิ่งกันครับ ครับ เอ้า หลังจากครบ 2 นาทีแล้วครับ นี่ก็สิได้ออกมาเป็นหน้าตาจั่งซี้ บ่มีมันครับ มันก็สิมีแต่มันตั๊กแตนตั่ว ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขั่วเอเลี่ยน ตามันคือเอเลี่ยนนะ อย่าดราม่าเด้อครับเด้อ เป็นอาหารอีสานครับ กินมาแต่น้อยครับ อยู่ไทยบ่ใส่กินเด้ เอามากินอยู่ญี่ปุ่นครับ ตัวแรกในรอบ 10 ปีได้ครับ เนี่ย แซ่บเสย ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับ หาแนวอยากแนวกินง่ายๆ คนอีสานไปอยู่ไสก็บ่อดตายครับ หาอยากหากินง่ายๆ กะเพื่อนๆ ท่านใดนะครับ มีข้อติชม หรือว่าสิมีการพูดคุยกันกะคอมเมนต์ทางล่างนี้ได้เลยนะครับเด้อ แล้วก็ถ้าสิเบิ่งคลิปต่อๆ ไปก็อยู่เทิงๆ นี้ครับ มีให้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆ นะครับ ช่องโจ๊กจัดให้ in Japan ด้วยนะครับเด้อ สุดท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ